ลูก ก็เหมือน เตะขู่วิวไปในตัว
ผมไม่ใช่โจร ของเรารายการการแล้วกัน คนนอนสูงบ้านสู้ๆเด้อ ต้องศึกหลานผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยเนาะ
สวัสดีครับผมคมเพชรโชติบางแสนครับ
คมเพชรโชติบางแสนก็ถือว่าสีเสื้อนี้นี่ครั้งที่อะไหรแล้ว
ครั้ง
สามว่าสอง
ที่ สาม
ที่สามแล้ว
สาม ครั้งแรก
ยังไม่แพ้ ก็ถือว่าเจอสมิงดำเจอรณชัยมา
ครับ
ก็สีเสื้อนี้แหละ
ครับ
สวยงามสวยหรูเลยไฟนี้คู่ปรับเก่าแล้วก็เคยเป็นอดีตแชมป์126เส้นนี้แหละ
ใช่ครับ
เราเคยเดินฝีมือมาแล้วหนึ่งครั้ง
ครับ
วันนั้นเจอที่ไหนเนาะ
วันนั้นเจอที่ชลบุรีครับ
ชลบุรีฝนจาง
ครับ
น้ำหนักไหนวันนั้นที่เจอกัน
วันนั้นน่าจะ126นี่แหละ
126นี่แหละแต่ตอนนั้นดูแล้วเรานี่ดูไม่ค่อยเต็มเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นชกประมาณ121 22
ก็ขึ้นไป126ครั้งแรกๆเลย
ครับไฟต์แรกเลยครับ
เป็นไงบ้างอะรอบนี้เจอวิว อีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจครับรู้สึกดีใจครับและก็ได้แก้มือครับ
ได้แก้มือตัวแล้วหนึ่งได้ข่าวว่าห่วงมากเลยเส้นนี้
ครับก็อยากรักษาไว้นานๆครับ
รักษาให้นานที่สุด
ใช่ครับ
วันนี้กับวันนั้นวันนั้นแพ้อะไรมาน้องเล่าให้แฟนคลับเราฟังหน่อย
วันนั้นแพ้แรงปะทะแล้วก็เราไปโดนพลาดโดนศอกด้วย
แล้วเราแตก
ใจร้อนเกินไป
พอแตกแล้วก็ตามไม่ต่อยยากหมดเลย
ครับ
มารอบนี้พี่ไพโรจน์แล้วก็ทางสตาฟโค้ชมีลูกอะไรมาเสริมให้บ้าง
ก็ แก้เกมไปรอดูบนเวทีรอดูด้วยว่าเขามาลูกไหนยังไงครับ ก็มีแก้ไปหลายลูกเหมือนกันครับ
ก็ต้องมีลูกแก้ลูกนี้ให้เห็นแหละเพราะวันนี้เจอรณชัยเราก็สามารถแก้มันแล้วหนึ่งคน
ครับ ใช่ครับ
รอบนี้ก็ต้องมาแก้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ป้องกันแชมป์ด้วยเวที 7สี
ครับผม ใช่ ครับ
126ไม่มีปัญหานะ
126ก็สบายสบาย
สบายๆก็เราจะไปก้าตาช่างเนี่ยจะไปเกินหรือว่าจะไปพอดีพอดีน้องยังไงดี
ก็รอดูอากาศรอดูพยากรณ์อากาศด้วย
พอเริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว
ถ้ามีฝน มีอะไรก็น่าจะไปพอดีครับ
มีลูกไหนบ้าง ถ้าวิวฟังอยู่บอกให้วิวฟังหน่อยว่า ยังไงดีเกมนั้นนัดนี้
ก็ มีลูกหนักๆแรงๆไป เตรียมรับมือแน่นอนครับ
ก็วิวนี่มาร้อยเลยเรามีลูกไปแน่นอนหนักๆแรงๆนี่แหละตามสไตล์คมเพชรนี่แหละ
ครับผม
7สีน้อง สวยหรูเลย3ไฟต์หลังสุดไม่แพ้ใครเลย
ก็สามไฟต์หลังสุด บนช่อง7สียังไม่แพ้ครับ
แอบหวังเสื้อสามารถไหม
ก็ ลึกหวังลึกๆอยู่ครับ
เคยได้ไหม
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยได้เคยชนะสวยสุดกี่ครั้งที่ช่อง7
ช่อง7เคยชนะติดต่อกันแค่สองครั้ง
2ครั้งยังไม่เคยชนะแบบขนาดนี้ถือว่าครั้งนี้ถ้าชนะอีกก็ไปครั้งที่4แล้ว
ครับ
กับอดีตเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้
ก็จริง ๆ แล้วก็คือถ้าทำมวยแล้วถ้าทำมวยจริงแล้วก็ไม่ได้กลัวใครอ่ะ
ครับผม
ไม่ได้กลัวอยู่แล้วว่าจะชกกับใคร คือทุกอย่างมันก็มีขั้นตอนของมัน เพราะฉะนั้นวันที่ 22 นี้พร้อมแน่นอนไม่มีเหตุผล
ก็นโยบายเดิมอยากเจอคนเก่ง
ก็คือทำมวยก็อยากเจอคนเก่งอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะว่าทำมวยก็มันบางทีมันก็มีการแข่งขันต่อมั่งเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจและกระตุ้นในการทำมวย
ต้องบอก
ก็มีก็ทุกครั้งนะก็มีมั่งเพื่อจะให้กำลังใจนักมวย
ครับผม ล่าสุดนี่สวยงามเลยแก้ทางแบบว่าหลายๆคนนี่มองว่าเป็นไปได้เหรอชนะแล้ว ยังไงบ้างพี่วันนั้นเจอรณชัยผ่านมาแล้ว
ก็คือจริงๆจริงๆรณชัยน่าจะหยุดไปนานกว่าทีนี้ก็คือเราจะได้เรื่องการชกต่อเนื่อง
ครับ
ก็วันนั้นก็นิดเดียวก็คือใครชนะก็ได้แต่ก็คือกรรมการก็น่าจะเห็นความมุ่งมั่นของเรา
ครับ
ก็ยังชกกันได้อีกครับคู่นี้ยังชกกันได้อีก
ครับ ครับผม
ส่วนจะชกกับวิวนี่ปุ๊บเนี่ย วิวถึงจะไปชกสากลเนี่ย แต่คือเขาได้มีการซ้อมอยู่ตลอด
ครับ
นักมวยปุ๊บบางทีนักมวยสากลซ้อมหนักกว่ามวยไทยนะ
ครับ
ว่าเรื่องสเต็ปเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ต้องทำการบ้านเต็มที่เลย เพราะว่ารอบนี้ทำการบ้านหนักมาก เพราะว่าไปเจอกับคู่ปรับเก่า แล้วก็สรีระเราน่าจะเสียเปรียบนิดแต่ถามว่าได้ไหมได้
ครับผม ครับย้อนกลับไปในเกมที่ชลบุรีพี่เมื่อตอนเดือนกันยาหลายเดือนที่แล้ว วันนั้นนี่ไปแตกแล้วก็ดูว่าคมเพชรเนี่ยไม่ค่อยเต็มเวทด้วย
จริงๆคมเพชรยังไม่เต็มเวทเท่าไหร่126ยังไม่เต็มเวทเพิ่งขึ้นมา
ครับ
แล้วคือ วันนั้นก็ถ้าสวยๆเหมาะๆก็อยู่ประมาณสัก123อย่างเงี้ย124อย่างเงี้ย ถ้าขึ้นไป126ก็จะหลวมไป
ครับ
แล้วก็วันนั้นปุ๊บก็ผิดพลาดนิดนึงจริงๆมวยก็ยังเหมือนในเหมือนกันอยู่แต่คือไปแตกก่อน
ใจร้อนไปหน่อย
พอไปแตกปุ๊บทีนี้วิวไวเข้าไว
ครับ
วิวเนี่ยแก้ตรงไวแล้วก็ต้องละเอียดเพราะฉะนั้นวิวเนี่ยคือน่ากลัวที่ตรงไวนี่แหละเราจะไม่ทันตรงไวนี่แหละแต่คือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ตรงนี้ไปแล้วตอนนี้เรียบร้อยแน่นอน
ครับผมรอบ
เอาอยู่แน่นอนเรื่องไว
ครับ รอบนี้พี่โรจน์ยืนยันว่า126เต็มเวทแล้วก็มีลูกไปแก้แน่นอน
วันนี้126เต็มหรือยังก็มันคือเต็มแต่สบายๆไม่มีอะไรฮะ
ไม่ได้โหย ครับ
ก็คือถามว่าน้ำหนักประมาณ57 58กิโลเนี่ย126สบายๆ แต่ถามว่าทำ125ได้ไหมได้แต่จะไปชกกับใครก็ต้องถ้าชก126แล้วไม่มีตัวชกอาจจะดันขึ้น127 128เราก็ต้องทำตามโปรโมเตอร์
ครับ
เพราะว่าโปรโมเตอร์เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ทำตามโปรโมเตอร์ได้ต่างคนต่างทำหน้าที่มันก็จะไปกันได้
พี่โรจน์ฝากแฟนคลับ FC ของค่ายแล้วก็ของคมเพชรหน่อยพี่ที่รอตามเชียร์อาทิตย์นี้ครับ
ก็อาทิตย์นี้ก็คือสนุกแน่นอนคู่นี้สนุกแน่นอนแล้วก็ประทับใจแน่นอน การันตีเรื่องความประทับใจว่าเพราะว่าทุกคนต่างฝึกซ้อมมาคู่นี้ชกกันด้วยศักดิ์ศรีไม่มีออมไม่มีใดๆทั้งสิ้นรักไหนชอบไหนให้เลือก ตาดีได้ตาร้ายเสียชกกันออกมาสนุกแน่นอนแล้วก็ไม่มีติชชิ่งไม่ต้องมีเต้นมีอะไรอยู่แล้วเพราะเราอยากให้งานออกมาสนุกแล้วก็ทุกคนประทับใจเพราะฉะนั้น FC ศิษย์สารวัตรเสือก็รอชมแล้วก็รอบนี้มั่นใจที่จะเอาชนะได้แล้วก็
ครับผมวิวเพชรโกศล
วิวเพชรโกศลหายไปไหนมาบอกให้แฟนมวยฟังหน่อย
ไป รับใช้ชาติ
รับใช้ชาติเข้าแคมป์ทีมชาติแล้วล่าสุดนี่เคลื่อนไหวใน ระดับสากลสมัครเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไงบ้างน้องผลงานสากลสมัครเล่นหนึ่งไฟ
ก็เหรียญทองครับ
เหรียญทอง
ชิงแชมป์ประเทศไทย
เป็นแชมป์ชิงแชมป์ประเทศไทยชนะใครอ่ะ
ชนะ ทีมชาติเหมือนกัน
ชนะนักทีมชาติเหมือนกัน
ใช่
ก็เราเนี่ยตอนแรกก็จะเอาไปทำไว้จะไปต่อย เอเชียนเกม
ใช่ครับ
ซีเกมนี่แหละแต่ว่าด้วยการเปลี่ยนระบบของผู้จัดการทีม
ครับใช่
ทำให้เราต้องกลับมามวยไทยเพราะว่าเปลี่ยนทีมโค้ช
ใช่
ยังไงบ้างกลับมาเจอคู่ปรับเก่าที่เราเคยชนะมาเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้ว
ก็ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากครับ
ไม่ง่ายก็ไม่ยากเราก็มีวิธีของเราอยู่
ใช่ครับแล้วก็
มองว่าลูกไหนที่เราเหนือกว่าคมเพชรเนาะ
ลูกความไวครับ
ความไว
ครับ
เราคิดว่าเราไวกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ประมาท
ไม่ประมาท
คมเพชรนี่สดขึ้นมา
สด
3ไฟต์หลังสุดที่ช่อง7สีชนะหมดเลยได้ดูบ้างไหม
ดูบ้างครับ
เขามีลูกอะไรที่เก่งขึ้นมาสำหรับความคิดเรา
เขาแข็งแรง
แข็งแรงขึ้น
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าครั้งก่อนเขาเจอเราเนี่ย126เนี่ยเขายังไม่เต็มเวท
ครับ
แล้วเราคิดเห็นยังไงบ้างรอบนี้เขาบอกเขามาเต็มแล้ว
ก็เต็มเราก็เต็ม
เราก็เต็มเหมือนกันเราก็มีหลายๆลูกเหมือนกัน
ครับ
ไปเก็บตัวสมัครเล่นบางคนกังวลเลยน้องจะมาชกมวยไทยเนี่ยจะแยงๆการออกแข้งอะไรหรือเปล่า
ไม่มีปัญหาครับ
เพราะเราเนี่ยได้ข่าวว่าตอนก่อนหน้านี้เราก็ต่อยกีฬาแห่งชาติเหรอ เมื่อก่อนอะ
เมื่อก่อนใช่ครับ
กีฬาแห่งชาติก็เหรียญทองเหมือนกัน
เหรียญทองเหมือนกัน
เรานี่ก็ถือว่าพรสวรรค์นะเก่งทั้งไทยทั้งสากลสมัครเล่นเลย น้ำหนักตอนนี้126มีปัญหาไหมน้อง
ไม่มีปัญหา
ฝนตกอย่างนี้ไม่มีปัญหา
ครับสบายสบาย
กะจะไปชั่งแบบพอดีหรือว่าไปทำสักหน่อย
ก็เดี๋ยวรอดูฝนฟ้า
ก็ตอบเหมือนกันเลยกับคมเพชรรอดูฝนฟ้า
นิด
ก็ต้องดูว่าจะไปขาดหรือว่าไปพอจะไปพอดีหรือว่าจะไปเกินเนี่ยก็ต้องรอดูฝนฟ้าอากาศเพราะช่วงนี้กรุงเทพฝนตก
ครับ ใช่ครับ
ฝากแฟนคลับแล้วหน่อย
ครับก็ อาทิตย์นี้ครับเป็นงานชิงแชมป์ครับก็ฝากช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยครับ
ไม่ได้หายไปไหนนะไปอยู่แคมป์ทีมชาติ
บอกอะไรคมเพชรหน่อย
บอกอะไรคมเพชรหน่อย
ครับก็ ซ้อมดีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเรื่องการซ้อมก็บนเวทีก็เต็มที่ครับ
เขาบอกว่าเขาห่วงมากเขานอนเกาะเลยเข็มขัดเราจะมาเอาคืนไหม
เอาคืนครับ
เอาคืนนะเพราะเราก็เคยเป็นเส้นนี้มาเราเป็นใช้เวลาอยู่กี่ไฟต์ตอนนั้นได้ป้องกันสักครั้งไหม
เป็นปีไม่ได้ป้องกัน
ไม่ป้องกันเป็นปีเลยด้วยสถานการณ์โควิดด้วย ก็ยังยืนยันความเดิมว่าเส้นนี้อยู่ต้องอยู่ที่เรา
บอกคมเพชรนะว่าเข็มขัดเส้นเนี้ย
เป็นของพี่มาก่อน
โอเคเนาะ ไฟนี้มาคืน
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ @tag